ครับก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเรานะครับทีมงานต๋อยชายคลองนะครับ วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาตกปลาที่ แถวแถว หลังวัดม่วงตะลดนะครับชื่อบ่อน่าจะเป็นชื่อบ่อนี้นะครับบ่อผู้ใหญ่เอกนะครับ ครับสภาพบรรยากาศนะครับหมายนะครับก็ประมาณนี้ครับ พื้นที่ก็ กว้างนะครับในบ่อก็มีพวก ปลาเบญจพรรณนะครับแล้วก็มีปลาบึก ก็ที่นี่นะครับมานะครับหนึ่งค่าคันนะครับ หนึ่งคันห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้ามาหลายๆคน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาจะคิด ค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อคนนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าเกิดสนใจครับก็ลองมาได้ครับ ไม่ไกลครับห่างกับตัวเมืองนครปฐมแค่ ประมาณสักสิบโลน่าจะได้นะครับ ครับเดี๋ยวลองดูครับตอนนี้เราตีเบ็ดแล้ว ก็ ขอติดตามนะครับ ครับนี่ครับปลานิล ไซส์สวยตัวนี้ ตัวเล็กเข้า เหนื่อยมากครับวันนี้ ได้หลายตัวแล้ว เดี๋ยวไปดูครับ โอ้ตอนนี้ไซส์นี้ถล่มหนักเลย เหนื่อยครับ ครับ มาเรื่อยๆครับไซส์นี้ ได้หลายตัวมากแล้ว
ตัวที่สองของผมครับ ตัวที่สามของผมครับ ไซส์นี้เริ่มมีกิโลครับ
เออเลี้ยง หมุนติ้วเลย สวยสวยสวย ครับ บ่ายโมง ยังไม่เลิกกินครับไซส์นี้ สองตัวเลยครับทีเดียว ได้เรื่องวันนี้ได้เรื่อง
มันเหลือเกินครับไซส์นี้
เริ่มใหญ่แล้วครับ
มาแล้วครับ bye bye
มาแล้วหนังติ๊กออกดาด
เฮ้ยตัวดี
ออกแดงเลย
ตัวนี้ไซส์สวยครับ
เออ
เล่นน้ำหมดแล้ว
ระวังหลุดนะ
เฮ้ยตัวนี้
จานแอด ครับนี่โหไซส์ปลา
ตายเฮียเลยดูสิ
หัวไปแล้วครับ
หัวไปเลยครับ
ตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียวครับหัวไปเลยเลยครับ
โหสุดยอดเลยพี่ ยังยังเหยื่อใกล้หมดแล้วเหมือนกัน ห้าหกคน ต้องใส่รถสิบล้อ เออโอเคพี่ เดี๋ยวไว้วันหน้า พลาดพลาดพลาด
ทางนี้หัวต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปากใหญ่เขาบอกด้วย
ปากใหญ่ ปื๊ดปื๊ด
มาอีกหนึ่งตัวครับไซส์สวยอ๋อสองตัวเลย
สองสอง
มันต้องคาบแล้วข้างๆนี่แล้ว
เป็นไง เพลินเลยสองตัว
ถ้าอยู่นี้ไม่แดกก็ถือว่าเราดวงสวยไม่ดี
เฮ้ย
<laughs> เริ่มเริ่มมีมาตีประกบข้างแล้ว
เอา เอามีปัญญา
ไปสายสวยครับตัวนี้ นาอุ้มมาอีกตัวแล้ว
ไม่เอานะไม่เอานอนนะแบบดวงปืนให้ผมหลอกให้ผมลงนะ เออ
เฮ้ยดูดีดูดี
ตัวนี้ครับไซส์สวยครับแหม นานๆจะได้เห็นไซส์นี้สักที
มาอีกหนึ่งแล้วครับ
นี่มาอีกหนึ่งแล้วครับ
ปลาเล็กไม่เล่นนะเล่น
จัดไป
ปลาเล็กไม่เล่นเล่นปลาใหญ่
เอา
เพิ่งได้พอดีเลยเพิ่งได้พอดี
นี่ครับสะเพียน
เบ็ดติด
ตะเพียนจากน้องเซน
พูดด้วย
มันไม่ขึ้นเลย
ไม่หักเปล่าวะไม่หักนะ
หลังนครปฐม
เนี่ย
ดูหนูกิน หนูขนุนแค่นี้ก็กิน นั่นนะ เอาเลยอยู่แล้ว เอ้ย ยังไง อยู่เนี่ย
ไม่อยู่หรอกไฟไฟคันไม่กระดิกเลย
เฮ้ยน้ำกระเด็นเลยเหรอ นี่ครับมาอีกหนึ่งตัว รุ่นนี้กินทั้งวัน
กินทั้งวัน
ไหนดูตัวหน่อย โอ้โห
กินแมงทั้งวัน
ถ้าชอบไซส์นี้นะครับมาได้ครับ บ่อผู้ใหญ่เอกนะครับหลังวัดม่วงตะลดนะครับนครปฐม ไซส์นี้ครับโห มีเยอะมากมายเลยครับโหเต็มกระป๋องนะครับ ใส่ไว้ในกระติกอีกโหนี่ทำไปแล้ว เยอะจริงครับ บ่อนี้ครับแต่ว่าปลาไซส์ไม่โตนะครับ แต่ปลาใหญ่มีเยอะนะครับในนี้ถ้าใครมีวิชาอะไรก็ มาลองดูได้นะครับ บรรยากาศบ่อนะครับ เอาแล้ว น้องเซน สู้ยิบตาครับ ระวังปลายคาน มาแล้ว ใส่แหวน
สวยด้วยเนี่ย
ครับวันนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ
ฮะ สวยนะ
เราก็ได้ปลามาเยอะพอสมควรแล้วโอ้โหแต่เป็นปลาตัวเล็กมากครับ
สวย
รู้สึกเพลียมากวันนี้
กล้าไปเยอะ
ครับวันนี้
ไปกงอ่ะ
ก็ต้องลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับทริปหน้านะครับเราจะไปไหนนะครับโปรดช่วยติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ